สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องของเศษส่วนค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องแรกที่เราจะเรียนเป็นเรื่องของอะไร เรื่องของวันนี้คือเรื่องของปริมาณของสิ่งต่างๆ ที่เต็มหน่วย ไม่เต็มหน่วย และครึ่งหน่วย เรามาดูข้อแตกต่างของปริมาณของสิ่งต่างๆ ที่เต็มหน่วย ไม่เต็มหน่วยและครึ่งหน่วยกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่า สิ่งต่างๆที่กำหนดมีปริมาณเต็มหน่วย ไม่เต็มหน่วย หรือครึ่งหน่วย เด็กๆดูภาพนะคะ อันนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพของพิซซ่านั่นเองเด็กๆสังเกตไหมคะว่าพิซซ่า2รูปนี้มีความแตกต่างกันยังไง รูปที่1ฝั่งซ้ายมือนะคะ รูปนี้เป็นพิซซ่าที่เต็มถาดเลยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าเต็มหน่วยนั่นเอง ต่อไปมาดูรูปพิซซ่าทางขวามือ นี่นะคะที่ครูพลอยวง รูปนี้เป็นพิซซ่าที่เต็มถาดไหมคะ ไม่เต็มถาดนั่นเอง เพราะมีบางส่วนที่หายไป ดังนั้นภาพฝั่งขวาเราจะเรียกได้ว่าพิซซ่าไม่เต็มถาดหรือไม่เต็มหน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองดูรูปแอปเปิลกันบ้างนะคะ แอปเปิลมีอยู่2ภาพด้วยกัน ภาพฝั่งซ้าย มาดูนะคะ แอปเปิลฝั่งซ้ายเป็นยังไงคะ เต็มลูกเลยใช่ไหมคะ เราเรียกได้ว่าแอปเปิลเต็มลูกหรือเต็มหน่วยนั่นเอง ต่อไปเรามาดูฝั่งขวามือบ้างนะคะ แอปเปิลรูปขวามือเป็นไงคะ มีรอยกัดออกไปใช่ไหมคะ แสดงว่าแอปเปิลลูกนี้เป็นแอปเปิลที่ไม่เต็มลูก หรือเรียกอีกอย่างว่าไม่เต็มหน่วยนั่นเอง ต่อไปเราสามารถบอกปริมาณของสิ่งต่างๆได้เป็นเต็มหน่วยหรือไม่เต็มหน่วย ในการบอกปริมาณของสิ่งต่างๆที่ไม่เต็มหน่วยก็ต้องเทียบกับสิ่งนั้นที่เต็มหน่วย คือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เด็กๆให้สังเกตภาพว่าภาพใดแสดงปริมาณเต็มหน่วยบ้างคะ มีรูปที่1รูปแตงโมที่มี2ชิ้น รูปที่2แอปเปิลที่มีครึ่งลูก รูปที่3แอปเปิลที่มีรอยกัดไปแล้ว รูปที่4เป็นรูปแอปเปิลทั้งลูกเลย รูปที่5เป็นรูปแตงโมครึ่งลูก ต่อไปรูปสุดท้ายรูปที่6เป็นแตงโมเต็มลูก เด็กๆลองคิดสิคะว่าหมายเลขใดหมายเลข1 2 3 4 5 และ 6 รูปไหนเป็นรูปภาพที่แสดงปริมาณเต็มหน่วยบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีรูปที่ 4 และรูปที่ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ ภาพนี้เขาถามว่า ภาพใดแสดงปริมาณไม่เต็มหน่วย ไม่เต็มหน่วย มีภาพไหนบ้างคะ ภาพนี้เราใช้ไปแล้ว เราเอาออกได้เลยเดี๋ยวครู กะออกไป อันนี้เราตอบไปแล้ว ต่อไปภาพไหนที่ไม่เต็มหน่วยคะ มีภาพที่3และก็ภาพที่1ใช่ไหมคะ ต่อไปดูสไลด์ต่อไปค่ะ เขาถามว่าภาพใดแสดงปริมาณครึ่งหน่วย ซึ่งเมื่อกี้เราใช้รูป ที่1รูปที่3รูปที่4และรูปที่6ไปแล้ว ดังนั้น ภาพที่แสดงปริมาณครึ่งหน่วยได้แก่ภาพที่2และภาพที่5นั่นเองค่ะ เด็กๆพอเข้าใจหรือยังคะคำว่าเต็มหน่วย ไม่เต็มหน่วย และครึ่งหน่วย ต่อไปครูพลอยก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ดูคำชี้แจงค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพแสดงปริมาณดังต่อไปนี้ ภาพที่1ที่ครูจะให้นักเรียนวาดนะคะ ภาพแสดงปริมาณเต็มหน่วย เด็กๆก็วาดภาพที่แสดงปริมาณเต็มหน่วย เช่น รูปส้มที่เต็มผลใช่ไหมคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ เด็กๆจะวาดผลไม้อะไร หรือรูปภาพอะไรก็ได้ค่ะ ที่แสดงว่าเต็มหน่วย ต่อไปมาดูข้อที่2 ภาพแสดงปริมาณไม่เต็มหน่วย เด็กๆดูตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าไม่เต็มหน่วยเป็นยังไง จะมีรอยกัดออกไปหน่อยนึงใช่ไหมคะ และข้อที่3 ภาพแสดงปริมาณครึ่งหน่วย ครึ่งหน่วยหนูนึกถึงสิ่งของหรือขนมก็ได้ลูก ขนมที่1ชิ้นเต็มแต่ถูกแบ่งออกไปครึ่งหนึ่ง เด็กๆก็วาดส่วนที่เหลือหรือครึ่งที่เหลือลงมานะคะ สำหรับใครที่ฟังไม่ทันให้ย้อนไปดูวิดีโอตอนต้นแล้วก็กลับมาทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้คณิตศาสตร์จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ